กันคุ้มครองเท่ากัน เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะมาเลย วันนี้นะคะเรามีกิจกรรมที่แสดงออกค่ะว่าเราไม่พอใจเราไม่เอาพรบแรงงานอิสระตัวนี้ที่มันไม่คุ้มครองไรเดอร์มีทำไมคะเผามันค่ะเผามันเลย เผา
เราไม่เอา
พรบแรงงานอิสระ
เราไม่เอา
พรบแรงงานอิสระ
เราไม่เอา
พรบแรงงานอิสระ ทำงานเหมือนกัน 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 เผามาเลยค่ะพี่น้องเผาค่ะ ไม่คุ้มครองไรเดอร์พรบแรงงานอิสระ
ไม่คุ้มครองไรเดอร์
พรบแรงงานอิสระ
ไม่คุ้มครองไรเดอร์
พวกเราไม่เอา
พรบแรงงานอิสระ
ไม่เอา
พรบแรงงานอิสระ
พรบแรงงานอิสระ
ไม่คุ้มครองไรเดอร์
พรบแรงงานอิสระ
ไม่คุ้มครองไรเดอร์
เดี๋ยวตัวแทน6คนนะครับ จะได้เข้าไป สนทนากับท่านเลขาธิการพรรค ในเรื่องที่เราต้องการในวันนี้นะครับจัดไปเลยครับ6คนนะครับ เดี๋ยวตามขึ้นไปเลยครับเดี๋ยวกำลังจัด มาจัดมา ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอบคุณพรรคภูมิใจไทย
โอเคเนาะเดี๋ยวเราก็ จะเข้าไปนะครับเข้าไป ในขณะที่มีเจรจาได้ก็ได้รับอนุญาตแล้วนะครับ
ฌาปนกิจนะคะฌาปนกิจพรบแรงงานอิสระค่ะ
แต่สิ่งที่ผมอยากให้ฟังจริง ๆ แล้วสำคัญกว่าอยู่หลังตอนค้านนะครับ เรื่องของภัยธรรมชาติภัยเศรษฐกิจแล้วก็ภัยความมั่นคง เรื่องนี้เนี่ยสำคัญจริง ๆ แล้วก็ตอนนี้พวกผมก็ขับเคลื่อนอย่างเต็มกำลังสุดความสามารถ ล่าสุดเราไปอยุธยามาก็รวม ผู้นำชุมชนรวมทั้ง ทางฝั่งหัวหน้าก็ได้ประกาศนะครับ แล้วก็เป็นนโยบายของทางมหาดไทย แล้วก็ทางกระทรวงอวรวมพลังกันมา เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่นครศรีอยุธยาเนี่ย เขา พี่น้องประชาชนเนี่ยปรับตัวกับภัยธรรมชาติได้ดีมาก ดีมากจนขั้นกลายเป็นวิถีชีวิตที่มีเสน่ห์ของพี่น้องชาวอยุธยาไปแล้วนะครับ ในพื้นที่เนี่ยจะสังเกตเลยว่าบ้านจะถูกยกสูงนะครับ แล้วเวลาน้ำมารู้จะปล่อยเท่าไหร่รู้จะท่วมเท่าไหร่แทนที่จะหนีเขาจะยกบ้านขึ้น ตามลำดับน้ำที่จะขึ้น ปรับตัวจนเป็นวิถีชีวิตขนาดนั้น แต่เหตุผลที่เราไปก่อนเพราะอะไรครับ รอบนี้ไม่ปกติ ปกติพี่น้องชาวจังหวัดอยุธยาเนี่ยจะท่วมตอนเดือนกันยา ตอนนี้เนี่ยต้นมิถุนาไม่ถึงกลางมิถุนาจะท่วมแล้ว ผลกระทบมาจากสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเห็นตอนนี้ที่ภาคเหนือนะครับ น้ำป่าไหลหลาก น้ำฝนเยอะมาก น้ำเขื่อนทะลักทุกอย่างมันก็จะลงมาที่ตรงภาคกลาง แล้วสุดท้ายจะกระทบหมดเลยครับ ตรงลุ่มแม่น้ำจนมาถึงข้างล่าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผม และท่านหัวหน้าแล้วก็ทางพรรคให้ความสำคัญเนี่ยต้องบอกว่าต่อให้เราทำเต็มที่แค่ไหนเนี่ย มันก็จะมีผลกระทบนะครับ ยังไงต้องพูดความจริงว่า พี่น้องประชาชนต้องตระหนักแล้วก็ตื่นตัว แล้วก็หาทางระมัดระวังป้องกันทรัพย์สินของตัวเองนะครับ ตามที่ผมได้พูดไปเนี่ยตามการคาดการณ์ของ ข้อมูลต่างๆเนี่ย หลังจากท่วมเหนือเสร็จนะครับ น้ำที่จะไหลลงมากลางเสร็จปุ๊บมันจะมีท่วมอีสานนะครับท่วมอีสานเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นลุ่มแม่น้ำโขงตามทางระบายน้ำปกติ เสร็จปุ๊บจะเป็นภาคใต้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเตรียมตัวแล้วก็คอยสังเกตนะครับว่ามันเกิดขึ้น ไม่ต้องเชื่อผมวันนี้ก็ได้ แต่ดูข่าวดูสถานการณ์อากาศว่ามันเกิดขึ้นจริงแบบที่ผมว่าไหมนะครับ แล้วถ้าจริงขอเพียงทุกท่านตื่นตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง ทางแกร็บก็ดี หรือว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่ไม่ว่าจะทางไหน มันไม่มีอะไรจะเสียจากการที่เราเตรียมตัวตั้งตัวล่วงหน้า ที่จะเจอเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทย นั่นก็คือลานิญาและปริมาณน้ำนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนจากเอลนิโญมาลานิญา น้ำจะไม่ตามฤดูครับ มันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ ไปจนถึงประมาณกลางปีหน้า แล้วมันจะค่อยๆลดลงอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะครับ ใครที่มีญาติพี่น้องอยู่ทางภาคอีสานนะครับ ทางภาคอีสานเนี่ยเนื่องจากเป็นพื้นที่โล่งกับกลางตอนบน จะไม่ได้เจอแค่เรื่องของน้ำแม้เรารู้แล้วว่าเราไม่โดนภัยจากแผ่นดินไหวใช่ไหมครับ ภาคอีสานเนี่ยแล้วกลางตอนบนเนี่ยจะมีเรื่องของพายุฤดูร้อนและฟ้าผ่าค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่โล่งไม่มีอะไรบังลมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ระมัดระวัง ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับข้อควรระวังเกี่ยวกับฟ้าผ่าผมมีโพสต์ในเพจผมบ้าง แต่ว่าเบื้องต้นนะครับ อย่าไปหลบใต้ต้นไม้สูงนะครับ อย่าใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในพื้นที่โล่ง ในรถจะปลอดภัยและบ้านที่มีเสาดินจะปลอดภัยกว่านะครับใครที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอย่าเอาควายไปหลบฝนใต้ต้นไม้ใหญ่ นะครับถ้าเกิดเห็นฝนฟ้าเริ่มไม่ดีฟ้าเริ่มมืดต่อให้ไม่มีฝนก็ผ่าได้นะครับ
เลขาคะย้อนค่ะนิดนึงสอบถามเรื่องกรณี ร่างแรงงานอิสระเนี่ยพรบแรงงานท่านเลขามีความคิดเห็นยังไงคะ
ตรงนี้ต้องบอกว่าผมเพิ่งได้รับข้อมูลทางนี้ก็ไม่ได้แจ้งว่าจะเข้ามานะครับมันเป็นฝ่ายของทางบริหารเราอยู่ในฝ่ายนิติบัญญัติแยกกันทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอรับฟังก่อนว่าประเด็นทั้งหมดเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ได้บอกแล้วว่าผมเอาคนที่ผมเชื่อมั่นและมั่นใจว่าแม้กระทั่งตอนทำเรื่องของสวัสดิการ แรงงานเนี่ยเป็นประธานกรรมาธิการแล้วได้รับผลตอบรับได้รับคำชมจากตัวแทนของภาคประชาชนก็ดีแล้วภาคฝ่ายค้านก็ดีว่าเป็นประธานกรรมาธิการที่ทำงานได้สะดวกคล่องแล้วง่ายที่สุดมาดูเรื่องนี้ต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเราจะทำอย่างเต็มที่เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดนะครับแต่ก็ต้องแชร์ในสิ่งที่ผมต้องเรียนตามตรงว่าผมมองว่าเป็นเรื่องที่เร่งด่วนกว่าแล้วจะกระทบชีวิตของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ในเร็ววัน เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกตรงๆนะครับจะกระทบทุกคนจริงๆด้วยความเคารพความนอบน้อมไม่ใช่ว่าไม่ได้จะไม่ช่วยช่วยเอาคนมาแล้วแต่เรื่องนี้สำคัญมากจริงๆ
แล้วพอดีว่ามีการเขียน